ไปครับมีโอกาสลุ้น scatter ในไม้ห้าเข้าฟรีๆไปไม้ห้ามีไหมไม่ตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวเลยไปแล้วเลยไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเลยไปแล้วครับตัวนี้ให้ไม่เลยไปอีกแล้วครับไม่ได้ไม่เป็นไรมีโอกาสลุ้นต่อ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กับพบกับทรัมป์ในรายการประธานาธิบดีตีแตกอีกเช่นเคยวันนี้จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเมียหลังของแท้ของจริงนะครับผมว่าจะเป็นคนอย่างที่ออกกันเป็นข่าวหรือเปล่าครับแต่บอกได้เลยว่าสำหรับเกมเมียหลังเกมนี้นะครับแตกดีจริงๆเลยครับอยากรู้ไปดูในตัวเกมกันเลยเอาละครับพอมาถึงอยู่กับทรัมป์นะมีตีแตกทุนน้อยหนึ่งร้อยนะครับมาถึงเอาละครับพอมาถึงอยู่กับประธานาธิบดีตีแตกทุนน้อยหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับวันนี้จะมาเล่นให้ดูในไม้สามมาดูกันซิว่าเมียหลังจะให้เราเยอะขนาดไหนนะครับไม้แรกไม่ให้นะครับไม้ที่สองมาไม่ไม่มีนะครับไม้ที่สามมาเริ่มมาแล้วมาแล้วครับผมมีกองโจรผ้าปิดปากสีแดงนะครับผมอ่ะยังไม่ได้กำไรเท่าไหร่ครับเล่นในไม้สามตอนนี้ครับต้องลุ้นให้มันไหลเพราะถ้ามันไหลปุ๊บมันจะตัวคูณไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้เลยเลยนะครับผมยังนิ่งๆอยู่ครับอ้าวเจมาก่อนครับไอ้โม่งแดงมาไหมโม่งแดงไม่มามาหมวกก่อนครับหมวกหลายใบเลยฮะเล่ามาเต็มระบบแบบนี้ครับพร้อมกับเมียหลังเมียหลังลงมาเป็น feature แบบนี้สวยงามครับผ้าปิดปากสีแดงมากลุ่มโจรผ้าปิดปากสีแดงมาเรียบร้อยครับเอตามมาต่อคูณถึงสามสิบสองแล้วไหลไปหกสิบสี่คูณไหมหกสิบสี่ไม่คูณนะครับโอ้โหดอกนี้เยอะจริงๆเลยนะครับคืนทุนทั้งหมดแล้วก็ได้กำไรมาอีกนิดหน่อยนะครับผมซึ่งโอเคมากๆเลยนะฮะตอนนี้ครับกลายเป็นเงินรางวัล super mega อีกสองร้อยสามสิบสามมาแล้วนะครับผมโอ้โหได้กำไรอย่าเพิ่งแบบไปบอกใครนะกำไรมันร้อยกว่าเลยนะครับนิดหน่อยที่พูดถึงนี่คือร้อยกว่านะเมียหลังก็ของแท้ครับหมวกไหมหมวกใบแรกไม่มาครับเล่ามาเต็มระบบก่อนกลายเป็นคูณสี่แล้วโจรผ้าปิดปากสีแดงครับกองโจรผ้าปิดปากสีแดงมาแล้วครับหมวกตามมาต่อครับไหลกลายเป็นคูณ สิบหก เค มาไหมช่องแรกโอ้โหน่าเสียดาย เค ไม่มานะถ้า เค มานี่คือรู้เรื่องกับเบื้องแตกจะได้คูณไปเยอะนะตัวนี้เกมนี้ตัวจ่ายอาจจะไม่ถูกเท่าไหร่เอ้ยอาจจะถูกมากนะครับผมแต่อาจจะไม่จ่ายเยอะเอ้ยอะไรวะเนี่ยอาจจะจ่ายเยอะจ่ายน้อยไม่รู้ครับเอาเป็นว่าเกมนี้อยู่ที่ตัวคูณมากกว่านะครับถ้ายิ่งเราได้ตัวคูณเยอะไหลมาเรื่อยๆคราวนี้แหละได้เยอะแน่นอนครับเพราะว่าอัตราการให้เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับผมเงินรางวัล super mega มาห้าร้อยห้าสิบเก้าครับผมบอกแล้วนะครับว่าเกมนี้นะอาศัยอยู่ที่ความชำนาญนะครับของเมียหลังเท่านั้นนะครับยิ่งคูณเยอะยิ่งไหลเยอะนั่นเองนะครับผมขออนุญาตเพิ่มไม้เป็นไม้ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอเป็นไม้ห้าเพราะว่าตอนนี้ทุนกลายเป็นแปดร้อยแล้วครับสบายๆครับดอกแรกๆไม่ต้องจ่ายเยอะครับเอาตัวถูกๆมาจ่ายได้ครับมีวายเป็นเมียหลังให้แบบนี้สวยงามครับได้ปืนพกมาเต็มระบบคูณแปดไม่จ่ายแล้วนะครับผมคือถ้าเนี่ยถ้ามันไหลไปยาวๆนะมันคูณยาวๆนี่คือได้เยอะแน่นอนครับผมลุ้นให้มันไหลยาวๆครับดอกไม้หนึ่งไม้สองนี่ไม่ต้องเน้นให้มันคูณเยอะนะไม่ต้องแบบตัวจ่ายแพงๆครับเอาเป็น เค เป็นสิบอะไรก็ได้นะครับผมเนี่ยคิวกับเหล้ามานี่ก็คูณสองไปเหล้ามาต่อเนื่องกลายเป็นคูณสี่คูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนนะแบบนี้แหละถึงจะได้เข้าใจได้ว่ามันไหลเยอะขนาดไหนเขาบอกว่าเกมนี้นะไหลทะลุนี่หกสิบสี่นี่คือถ้าเต็มระบบนะครับถ้าให้เต็มระบบนี่ก็คือสุดยอดเต็มข้อแน่นอนครับผมไหลไปไหมไม่มีแล้วนะครับผมไม่มีแบบนี้ไหลไปต่อไปครับมีโอกาสลุ้น scatter ในไม้ห้าเข้าฟรีๆไปไม้ห้ามีไหมไม่ตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวเลยไปแล้วเลยไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเลยไปแล้วครับตัวนี้ให้ไม่เลยไปอีกแล้วครับไม่ได้ไม่เป็นไรมีโอกาสลุ้นต่อลุ้นต่อทุกคนเพราะว่าเหลืออีกสามช่องนะเออสามช่องได้ไหมได้ไหมไม่มีโอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับไปต่อครับกำไรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผมไปเราอย่ายอมแพ้ต้องเชื่อมั่นเออจอมโจรผ้าปิดปากสีแดงมาคิวโอ้โห Q ไม่มานะน่าเสียดายไม่มาไม่เป็นไรไปต่ออย่าหยุดยั้งอย่ายอมแพ้ครับอย่าอ่อนแอและอย่าร้องไห้นี่นี่คือสโลแกนของทรัมป์นะครับผมจากใจจริงๆฮะไหลมาต่อกลายเป็นคูณสี่แล้วคูณสี่ทะลุไปคูณแปดคราวนี้ต้องจ่ายแพงๆละจ่ายแพงๆมาแล้วครับคูณแปดมาแล้วเอาดอกนี้เห็นละคูณสิบหกมาไหมไม่ถึงคูณสิบหกแค่คูณแปดเท่านั้นทุกคนแค่คูณแปดเท่านั้นนะบอกเลยเล่าเต็มระบบแบบนี้เยอะแน่นอนครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงคือมากันให้แบบจะจะทนจัดชัดจริงแน่นอนครับดอกนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่รวยไม่เกิดก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันแล้วนะครับเพราะเนื่องจากเงินรางวัลซุปเปอร์เมกาอีกเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดมาแล้วครับในไม้ห้าซึ่งไม่พอครับหยุดยั้งเราได้เพิ่มเป็นไม้สิบแล้วลุ้นกันต่อไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นไม้สิบเข้า scatter เลยเปล่า scatter ลงมาเลยไปอีกแล้วครับเลยเมื่อกี้มาให้เหมือนจะให้แต่ไม่ให้เลยไหมไม่มีอะไรเลยไม่มีให้ลุ้นเลยดอกนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีกันอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเอาแบบข้างนอกก็ได้ข้างในอาจจะไม่มีให้เราเราข้างนอกก็ได้ถ้าเรามีเงินมีทองมากพอเราค่อยซื้อเอานะครับผมได้ไหมไม่มีนะไม้สิบยังขาดทุนหน่อยนะครับผมยังไม่ค่อยเอาปืนพกมา K มาทั้งสามไหมไม่มีนะโอ้โหน่าเสียดายนะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับเล่ามาก่อนแบบนี้กลายเป็นคูณสอง A ตามมาเออกลายเป็นคูณสี่มาลุ้นกันมาลุ้นกันจอมโจรมาปากสีแดงปิดปากสีแดงแบบนี้คูณไปถึงแปดแล้วคูณไปแปด K เต็มระบบแบบนี้สวยงาม K เต็มระบบแต่ K จ่ายถูกอยู่นะ K จ่ายถูกนะโอ้โหน่าเสียดายถ้าเป็นสักเหล้าเป็นทักกองโจรนี่ก็คือแบบได้เยอะแน่นอนครับเงินรางวัลก็ต่อยสามร้อยสามสิบมาแล้วเพื่อนๆอ่ะเอาละฮะอย่าหยุดยั้งแล้วเราไปกันต่อนะครับผม Q มาแบบนี้เออต้องจ่ายมาเบาๆแบบนี้ไหลเป็นหมวกไหมเอาไหลเป็นเหล้าก่อนหมวกช่องแรกหมวกช่องแรกมาไหมหมวกช่องแรกไม่มานะโอ้โหคูณแค่ถึงสองเท่านั้นนะครับหมวกมาก่อนครับดอกนี้มาแพงแต่ต้นเลยมาแพงแต่ต้นเลยซึ่งจะไม่น่าให้นะต้องแบบมาถูกๆก่อนแล้วให้มันไหลนะมาถูกๆแล้วปล่อยมันไหลเอาอย่างนี้ครับเหล้ามาก่อนเปลี่ยนไป Q ไหมไม่มีนะ scatter ลงมาก็ไม่ให้นะครับผมเหล้ามาเออเหล้ามาแบบนี้แพงก่อนเลยแพงก่อนเลยก็ดีเอา K ตามมาครับ K ตามมากลายเป็นคูณสี่กองโจรมากองโจรกลายเป็นคูณแปดคูณแปดไหลต่อมีปืนให้เป็นคูณสิบหกไหลต่อไหมโอ้โหไม่ให้นะครับแต่ดอกนี้เอาเรื่องนะครับดอกนี้บอกเลยรู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วนะครับไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับมาให้กันจะๆเห็นกันละลัดแตกกันชัดๆขนาดนี้แล้วนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ารักคำโตๆเงินรางวัลซุปเปอร์เมกาอีก สองพันหนึ่ง นะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยคราวนี้เรามาลองกันครับไม่ถึงหมื่นหยุดเล่นทุนมาเยอะแล้วครับทุนมาเกือบ สี่พัน แล้วครับเล่นในไม้สามสิบโชว์ไปหนึ่งทีฮะดูว่าไม้สามสิบจะได้ไหมครับเพื่อพลิกดินสู่ดาวครับกลายเป็นกองโจรแบบนี้ปืนไหมปืนพกมาไหมปืนพกแน่นอนครับเพราะมีไวให้ช่องสามกลายเป็นคูณแปดแบบนี้ไหลต่อไหมไม่ไหลนะดอกนี้ก็รู้เรื่องอีกเช่นเคยนะครับผมบอกเลยว่าดอกนี้ก็รู้เรื่องเงินรางวัลก็ตกอีกเจ็ดร้อยแปดสิบสามครับผมโอ้โหมาแล้วเล่นถึงไม้สามสิบเลยวันนี้สำหรับเกมเมียหลังนะครับแล้วก็ทำนะครับอันนี้แต่สรุปให้ฟังเลยทุนน้อยหนึ่งร้อยเท่านั้นเล่นทะลุไป สี่พันหกร้อย เยอะมากๆเลยนะเออแต่ไม่ถึงหมื่นไม่เป็นไรครับเพราะวันนี้เวลาจำกัดนะวันหน้าขยันทำมาเล่นเกมอะไรรีวิวเกมใหม่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ทั้งมาเกมเมียหลังขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน see you again tomorrow.